เราต้องมาดูแลคนค่ะ ตั้งแต่เกิดจนแก่ให้มี ศักดิ์ศรีและมีคุณภาพชีวิตที่ดี วันนี้ก็ต้องบอกว่าในนี้ก็สวเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะพูดถึง อย่างอื่นก็อยากจะต้องให้ความสำคัญว่าจะดูแลตั้งแต่เกิดจนแก่อย่างไร ดูแค่แก่นะคะ ผู้สูงวัยของประเทศไทยแก่ก่อนรวยทั้งนั้น ถูกไหมคะ ใครรวยก่อนแก่มั่งยกมือหน่อยจะได้ไปขอกู้ตังค์ ใครแก่ก่อนรวยยกมือหน่อยค่ะ แก่ก่อนรวยยกมือได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดังนั้นพอแก่ก่อนรวยเนี่ย เราก็ เงินไม่ค่อยจะพอกิน ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีภาระเยอะ สุขภาพก็ไม่ดีไปด้วย เพราะเรามีภาระเยอะถูกไหมคะ บำนาญประชาชนจึงต้องมาตอบโจทย์ว่าจะทำไงให้ลด ค่ารักษาพยาบาลผู้สูงอายุซึ่งเป็นแสนล้านเนี่ยนะคะลงไปได้ และขณะเดียวให้ผู้สูงอายุเนี่ยยืดอายุการป่วยไม่ใช่หกสิบเจ็ดสิบป่วยแล้วไปป่วยมันเก้าสิบนู่นน่ะ นะคะ เราต้องให้ผู้สูงอายุแข็งแรงบำนาญประชาชนให้เดือนละ สามพัน บาทจึงเกิดขึ้น ใคร เอาไปกินเหล้าเอาไปเล่นไพ่อสมตรวจเจอไม่ให้นะคะเราให้พร้อมหน้าที่ ประโยชน์อย่างแรกของบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทคือผู้สูงอายุ พอมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ เดือนละ สามพัน วันละ หนึ่งร้อย ใช้แบบประหยัดซื้อ ปลูกข้าวปลูกผักหาปลา พอเหลือมันทำบุญที่วัดได้ นะคะ ไม่ใช่หกสิบได้ หกร้อยเจ็ดสิบได้ แปดสิบได้ อยากได้พันหนึ่งไหมคะ หายใจยาวๆนะต้องถึงเก้าสิบ <laughs> นะคะแล้วต้องอยู่อย่างแข็งแรงต้องอยู่อย่างแข็งแรงนะคะดังนั้นเนี่ยเราให้ สามพัน บาทเนี่ยเรามีหลักคิดเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นประโยชน์อย่างไรอย่างน้อยวันละหนึ่งร้อยเมื่อผู้สูงอายุไม่ต้องห่วงเรื่องของ อ รายได้ในการกินอยู่มากจนเกินไป ก็จะมีเวลาในการที่จะมาเข้าโปรแกรม บอกแล้วว่าเราไม่ได้ให้ฟรี เราให้พร้อมหน้าที่หน้าที่มีสองอย่างค่ะก็คือหน้าที่ในการสร้างสุขภาพค่ะเราจะมีศูนย์สุขภาพนะคะในหมู่บ้านโดยไม่สร้างอาคารใหม่ใช้วัดใช้โรงเรียนใช้ศาลาประชาคมที่มีอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็ให้อสมในนี้มีอสมไหมคะขออนุญาตยกมือหน่อยค่ะมีอสมนะคะอสมจะต้องขออนุญาตเป็นกำลังหลักนะคะให้โดยที่เราจะมีการฝึกอบรมอสมให้เป็นอสมวิชาชีพคือให้มีความรู้ ให้เงินเดือนเพิ่มนะคะเป็น สองพัน นะคะค่าตอบแทนเป็น สองพัน เพราะว่าทุกวันนี้อสมทำงานควักเงินตัวเอง นะทั้งอะทั้งทั้งอะไรอะทำงานอาสาด้วยยังต้องควักเงินตัวเองด้วยอุปกรณ์ก็ไม่มีเราต้องเติมอุปกรณ์ให้ครบอสมจะมาช่วยดูแลผู้สูงอายุให้นะคะที่ศูนย์ผู้สูงอายุ ก็จะใส่เครื่องมือไป ออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมีเกมที่คุณหมอออกแบบมาฝึกสมองเล่นเกมนะคะไม่ได้เล่นไพ่นะคะเล่นเกมเพื่อให้สมองไม่ฝ่อความจำยังดีและก่อนกลับก็ทำสันทนาการทำเรื่องของอาชีพนะคะจะได้หัวใจชุ่มชื้นแล้วก็จะมีการฝึกอาชีพนะคะเพิ่มความรู้ให้เพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นได้ ใช้ ได้มีความรู้ในการผลิตเนี่ยเห็นไหมคะผลิตมาหลายอย่างจะต้องผลิตได้ดีกว่านี้เราต้องช่วยและให้ทุนด้วยนะคะและจะสอนเรื่องเทคโนโลยีง่ายๆในโทรศัพท์ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุได้ดูแลสุขภาพตัวเองเราจะใส่เป็นแอปอยู่ในโทรศัพท์